ลากไปแล้วลากไปแล้ว ตีไป ลากไปแล้วครับแป๊บเดียวเอง ลากไปแล้วครับ อยู่ กลับมาบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาหาตกปลาเล่นสักหน่อย นี่นะครับเป็นเหยื่อ รำขนมปังแล้วก็ผสมกล้วยสุกนะครับปั้นเกี่ยวกับตัวเบ็ดไป ลากทุ่นแล้วนะครับลากลากไปโน่นแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้ว นี่นะครับทุ่นทุ่นทุ่นบนมา เดี๋ยวกันครับมาคนเดียวดึงคันเข้ามาใกล้ตัวก่อนจับสายก่อน อาจจะคันหัก อ๋อ อืมตีไป ลากไปแล้วครับแป๊บเดียวเอง โยนไปแป๊บเดียวกินเลย จับสายกัน ขอโทษนะครับภาพอาจจะไหวนะครับเพราะมาคนเดียว ลืมมาขาตั้งกล้องมา หย่อนไปเลย ทุ่นลากแล้วนะครับ โอมอยู่นะครับยังเริ่มเริ่มลากแล้ว เหยื่อหมดแล้วติดเอา กินแต่มาอะไรนะครับ หนักไปแล้วครับ อยู่ ตอนนี้เราก็ได้ปลาพอเผานะครับ ก็กลับนะครับ นี่นะครับ ปลาที่เราตกจะไปเผา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ